ไปครับ ใช้เวลาประมาณยี่สิบกว่านาทีกว่าจะโดดได้ครับ ไม่รู้ว่ากี่กุกนะครับเสียงเพราะ ต่อต้นนะครับวันนี้ครับ เดี๋ยวเอาลงมาครับ มาแบบเหนียวๆครับ ข้างบนนะครับ นกตัวนี้นกเหนียวครับ ได้ตัวแล้วครับ ลายดอกสวยนะครับ ลายคอสวยมากครับ ลายสวยครับ ปีกสวยขนาดปีกสวยครับ ปากโตน่าจะเสียงใหญ่นะครับปากโตนะครับ